สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ มือของคนที่มีความคิดอยากจะได้เงินมาก มันเป็นยังไงดูตรงไหนนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าการที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องของความคิดหรือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นเนี่ย เราต้องมาดูเกี่ยวกับเส้นจรครับ ซึ่งเส้นจรเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นบนหนังมือนะ ปกติแล้วมันจะขึ้นอยู่ใต้มืออย่างเช่น เส้นเลือดแดงๆเส้นเลือดเขียวๆเส้นเลือดดำๆเส้นเลือดม่วงๆพวกนี้ครับที่เกิดขึ้นใน ฝ่ามือเนี่ยถ้าลองสังเกตนะครับ เราจะเห็นเนาะ ว่า เขาจะมีเส้นม่วงๆประมาณนี้ ไม่รู้เห็นไหมเนาะเนี่ย ต้องดูดีๆนะครับเราก็จะเห็นเส้นพวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งเส้นเหล่านี้ครับจะบอกถึงเรื่องราว อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างปัจจุบันทันด่วนรวดเร็ว3วัน5วันอะไรพวกนี้หรือ ถ้าเกิดเป็นเส้นม่วงๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดความเครียดความกังวล สิ่งที่เขา รู้สึกอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นที่ชัดๆนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย เส้นนี้ก็คือเส้นวาสนานะครับ ก็คือขึ้นมาชี้ไปบริเวณเนินเสา จะหมายถึงการเงินการงาน ทีนี้มันเกิดจากเส้นจรที่มีสีค่อนข้างม่วงคล้ำเนี่ย แสดงว่าเขากำลังมีความคิดความเครียดความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อยากจะได้เงินให้มากขึ้นนะครับ โอเค สำหรับเรื่องของการดูนะครับว่าเขามีความคิดอย่างไรเนี่ยก็คือการดูเส้นจรแล้วก็สีของเส้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาก็ได้รับรู้ก่อนใครๆนะครับ ถ้าใคร อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของลายมือเรื่องต่างๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ